ใส่แม็กปะ
ครับ เด้อพี่น้องเด้อพ่อใหญ่สายพาหลานมาฉีดยาพ่อหมอเพิ่นมาจากหน่วยงานเด้อครับเนี่ย
เอออันนี้เป็นของอบต
ของ ของอบตเฮาเนาะอ่ะครับด้านที่สุขเฮาเนี่ยติครับครับ
ด้านศรีสุขครับ ครับ
หน่วยอบต
ครับผม
บริการครับ เอ่อฉีด
อบตร่วมกับปศุสัตว์เลยครับเด้อ
วัคซีน ครับอบตร่วมกับปศุสัตว์เนาะบริการประชาชนอ้อมบ้านเนาะครับเนาะ
ครับผม ครับ
ครับ เออนี่เล็กๆน้อยๆครับอันนี้พ่อใหญ่สายพาหลานมาฉีดวัคซีนครับ วัคซีนพิษสุนัขเนาะ
ครับพิษสุนัขบ้าครับ
ครับพิษสุนัขบ้าครับพี่น้องอันนี้พ่อใหญ่สายพาหลานมาฉีดเพิ่นเลาะบริการประชาชนอบตร่วมกับปศุสัตว์ครับ อ่า เล็กๆน้อยๆเด้อพี่น้องเด้อเห็นคลิปนี้แล้วก็ให้กำลังใจพ่อใหญ่สายได้อครับ ครับผมเพิ่นแถม เหรียญพร้อมเหรียญห้อยคอครับพี่น้องได้แขนให้หลานอยู่ครับพี่น้องนี่คือว่า มีใบการันตีเรียบร้อยใบประกาศให้พร้อม ใบประกาศบ่มีบ่ครับ
บ่มีครับเดี๋ยว
ครับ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 
มีเยอะแต่ยังบ่ทัน
ยังบ่ทันได้เนาะ
ครับยังบ่ได้
ครับครับบริการทุกหมู่บ้านบ่ครับนี่
ครับแมนตำบลด่านศรีสุขครับ
ครับครับ ตำบลด่านที่สุขเขาของด่านที่สุข ทุกหมู่บ้านมีเก้าหมู่บ้านครับอ่าครับสวัสดีครับเนาะสวัสดีครับ